งบประมาณรายจ่ายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จะต้องนำเสนอต่อสภาท้องถิ่นเมื่อใดนะครับ งบประมาณรายจ่ายในที่นี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีของเทศบาล ข้อบัญ ข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีขององค์การบริหารส่วนตำบล หรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ตามนะครับ ในเรื่องของ การนำเสนอต่อที่ประชุมสภาเพื่อพิจารณาเนี่ยครับ อยู่ใน ระเบียบนะครับ ได้กำหนดไว้ในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ในข้อ ยี่สิบสาม วรรคสองนะครับ เมื่อผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยได้อนุมัติได้พิจารณาอนุมัติให้ตั้งเงินงบประมาณยอดใดเป็นงบประมาณ รายจ่ายประจำปีแล้วนะครับ ให้เจ้าหน้าที่งบประมาณก็คือท่านปลัดเนี่ยรวบรวมและจัดทำเป็นร่างงบประมาณรายจ่าย เสนอต่อผู้บริหารท้องถิ่นอีกครั้งหนึ่งเพื่อผู้บริหารท้องถิ่น ได้นำเสนอต่อสภาท้องถิ่นภายในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะครับ